มา มาถึงแล้วนะปุ๊ มีอะไรมาฝาก
เห็นป้าให้บ้านเด้ตอนคือฮอดน่ะ
ถ้าว่าคุยกันมันก็ทันบ่
เห็นป้าให้บ้านเด้
สวัสดีจ้า มีอะไรมาฝากปุ๊
เอาก็เลยเข้าบ้านแหม
กลับมา
เออเลยเข้าบ้านว่า
ไม่เอาของไปส่งมันปิดร้าน
เห็นไลน์กลุ่มว่าป้าจะไปรับเด็กก็เลยเก็บของก่อน ตอนแรกว่าจะไปส่งแฟนแล้วก็จะออกมาเลย
อ๋อ อ่า
แล้วก็ทิ้งโทรศัพท์ไว้ในรถเลย
อืม
อ่าพอรู้ว่าไม่ได้ไปรับเด็กก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแล้ว
กี่ตัว
เออ ก็เลยเก็บของ
เออ
ก็เลยเก็บข้าวเก็บอะไรก็ได้
มันค่า
อืม
ข้าวมา
แต่หยอกกันนะเสือ
ได้
โมแมน
เห็น
เสือ เขารู้ทันเพิ่นเด้น่ะ
โมแมนโมแมนโมแมน
เอ้ ย
เอ้ยเนาะ
เพิ่นบ่ได้หยอกหลายมือเด้
ย่าโทรไปก็ไม่รับหลายสายทีเดียวเลย
เออเอากำ
เอ อ
ลังที่ออกมาก็เลยอันนี้
อื
ก็เลยเห็น
ม
อ๋อนั้นมาเอา
โทรศัพท์
นั้นเบอร์บ่
นี่เข้าเออไปมาเอามอเตอร์ไซค์
อืม
เออ
อ๋อ
ไม่ยังอันนี้ค่ะ
อันนั้นบ่ของฝาก โอ้ยอีหยังเพิ่นล่ะ
นี่เด้ของฝาก
บ่โอ
ของฝากของฝาก
้
ยามาหับของฝาก
แน่
โอ้ มีของฝากด้วย
ลุ้นของฝากลุ้นของ
โอ
มะ
้
ฝากมา
ขามน่ะโอ้ยคือเปียกคือเปียกมะขามหาไปตาลุโตนข่อยแท้
มันเป็นหยัง
อันพัวข่อยนะไปเก็บตั้งแต่ว่ามือสิมาวันศุกร์เจ้าเบิ้งมันเหลือ
อีหยังเสือ
ไม่รู้มองไม่เห็น
ซำนี่
บ่
เออ
<laughs> ป๊าดของฝากมะขาม
เห็นแล้วบ่
ว่าสิมาตั้งแต่วันศุกร์ก็เบิ้งแหน่เบิ้งอะเหลือซำนี้
อ่า
โทษแล้ว
หมายถึงว่ามันเหี่ยวเหรอ
มันเหี่ยวลง
มันเหี่ยว
เออ
มักเฟืองเด้มักเฟืองมักไฟอยู่เด้สะ
มะเฟืองไม่ได้เอาเลย
อืม
พี่เสือมันดำมันมืดนะเดี๋ยวทางนั้นนะไปดูหน่อย
อืม
อันนี้มะขามพอได้
เออเออ
เห็นแล้วล่ะ
กิน
อืมพอได้
อ่ะ
อันนี้นี่ของนำเสนอ
ว่าเอามาเอามา
อะไรอีกล่ะอะไรอีกล่ะ
ที่
อะไรอีก
ที่ขึ้นฮอดป้ากับยับยาสิ
ปลาแห้งว่ะแม่
อ่า
อันมาจากเขาวงบุเนอ
โอ้ มาแต่เขาวงบ่
โอ
เขาวงนี่นี่เขาว้งนี่นี่
อืมของฝากจากเขาวงปุ่น
โอ้
โอ
โอ้
สาธุ
เสือบ่คือยาน
<laughs> ทำไมทำไมทำปากไปเร็ว
ได้บ่มาจากเขา
อืม
อย่าชี้ตะลึงสิ
ไอ้สามไอ้
อ่า
ว้าย
สองสองตัว
เมื่อก่อนป้าต้อยป้าดำก็จะขายตลอดนะป่า
อันที่จริงอ่ะมาน้ำเขาค่ะตัวบักใหญ่สัมภามือเลยนะ
อืม เออเออ
เออ
บัดนี้ข่อยก็เลยตากแห้งอีก
ตากแห้ง
เพราะว่าเขา
อ๋อ
ปลาส้นแดดเดียว
อันเอาใส่ตู้เย็นนะ
อืมเวลาทอดไปมัน
เออ
ทอดแซ่บ
จะกรอบเลยใช่ไหม
ทอดแซ่บแซ่บแซ่บแม่นแซ่บ
ทอดกินแล้ว
อืม
มักทั่วเอามารอบนั้นแหละเนาะกับเบิดแล้ว
แม่นอยู่เด้ เบิดแล้ว
กะกินปลาลงไปทีหลัง
เออ
อ่าเบิดแล้ว
เออเออเออ เอามีอย่างอีก
ได้ยังอีกบัดนี้
เอา
เนื้อ
อ่า
ไอ้ส้ม
ส้ม
ส้มส้ม
หมูส้มหมู
อ๋อส้มหมู
โอ้
เอา
ส้มหมูนี่
ของนำเสนอติ
ยานี่เฮ็ดบ่
บ่พูดแล้วผู้บ่าวเห็น
อ๋อ
มันอยากแม่นเลย
อืม
ผู้ว่าเพชร
อันนี้
อ้าว
มากอันนี้พี่แอนกินได้อันนี้
อ๋อ
กินด้วยกันอันนี้
อะไรอ่ะคืออะไร
จ้ะอะไร
อันนี้ของฝากกลางทางอันนี้
เมลอน
อ๋อ เมลอน เมลอนเลย
หมา
โอ
ฝากจากกลางทาง
้
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
อาชิมชิมชิมเสือ
เนี่ย ป้าชอบมากเลยมาตุ้ม
อ่ะ เดี๋ยวปอกเลย เดี๋ยวปอก
มาตุ้มนี่เออเรามากมา
เออ
เออจะเรา
ตุ้มอันนี้นะเนี่ย
เออ
เป็นอะไร
หมดแล้วค่ะหมดแล้วฮะ
หมดแล้วแล้วก็ข้าวสาร
อ่ะข้าวสารข้าวสารมา
บอกว่าอัน
เออหาเป็นข้าวเหนียวใช่ไหม
อ่า
เออ
ข้าวสารข้าวเหนียวว่าไม่มีข้าวเหนียวเหมือนบอก
ข้าว
อ่า
ก็เลยเอาข้าวเหนียวแต่ว่าหันระวังระเบิดหน่อยเด้อระเบิดหลายหลายเก็บออกแน่
เหนียวนะเออ อ๋อหมายถึงว่าเม็ดดำๆ FC
ระเบิดหลายอ่ะบ้านตัวเป็นระเบิดเนาะ
โอ้ยขนาดว่า
แหมไม่อย่า
บ้านตัวก็ เป็นอันนั้น
I love
มันก็เป็นน้ำรถเกี่ยวหั่นแหล้ว
YouTube I love YouTube
บ่
แม่น
เห็นบอกของข่อยบ่ได้มีด้วยนะ
เออไม่ได้อย่าบอกว่าภาษา
อืม
อืมเป็นที่รถใช่
มันมาเป็นน้ำรดเหรอบ่
รถข้าวดำมันน่าก็เป็นคือเดียว
เออเป็นกับรถ
แล้วก็รถสีด้วย
ได้เกี่ยวกับขี้ดินหินแห่
อ่ะ
ไม่
สั่งบอก
เข้าเรื่องเข้าราว
เกี่ยว
เป็นเราเห็น
เลย
เขาเรื่องว่า
เวลาเขาเกี่ยวเขาม้วนนะบางทีมันไป
อ่ะ ตั้งแต่พวกเรากลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างก็ทำไมถึงได้กลับมาวันนี้
โอ้ยมันหลายเรื่องหลายอย่าง
เออเออ
มันหลายอย่างแห้ง
แบ่งมรดกบ่ลงโต
จ้ะ เออ ได้ข่าวว่าแบ่งมรดกด้วย
อันลูกสาวค่ะ
ดูนะดูนะ
ล้างเขานะ
นะ
อย่านักเลงสิ
<laughs>
มีแต่คนลือ
เดี๋ยวเป๊ะ
FC ก็บอกว่าโอ้ย
มัน
เขามีมรดกเยอะนะยายของปุ๊น่ะ
มันคนละให้มันเป็นคนละมุมหน่อย
อันนี้มัน
เออ
มันอันนั้น
ไอมิวทักไปบอกแม่แบ่งเราได้เท่าไหร่เราเป็นเศรษฐีเหรอ
นึกว่า มาวัด
เหรอ
ไม่
สรุปแล้วแบ่งมรดกจริงไหม
สรุปก็แบ่งลูกน่ะละหลานนะได้พูละพัน
เอ๊ อ๋อ
เติมน้ำมันเบิดนะ
อ๋อ
แต่ธรรมดาปกตินะละ
แกมีลูกกี่คน
5 คน
มีลูกห้าคน
ยายฮันนี่เป็นคนโต
แม่เป็นคนโ
บอก
ได้เยอะสุดไหม
ต
ได้เยอะสุดไหม
คนเนี้ย
เฮ้ยได้เท่ากันแถม
อ๋อ
อ๋อ
ได้น้อยกว่า
เหรอ
เพราะว่าเป็นพี่
อ่า
อ๋อ
เออเป็นพี่นี่ต้องเสียเปรียบตลอดเลยใช่ไหม
เป็นพี่ต้องเสียสละ อ้าวเหรอ
เออ
โอ้
ให้น้องหมดเลยเท่ากันได้เท่ากัน
อ๋อ
สาเหตุน่ะ
อืม
เงินที่เสียชีวิตน่ะเอาไม่ยาก
อืม
อืม
มันเอายากนะเงินบัญชียาย
อืม
โอ
เงิน้บัญชียายน่ะ ATM มันหมดอายุพอดี
เอา
แหม
แล้วทำยังไง
มันก็เลย
ต้องทำเนินการยังไง
เกิดการที่ แบบว่าไปดูตามกฎหมายน่ะเขาจะได้ฟ้องได้ร้องกันผู้ใดแต่ถ้าตาเสียน่ะมันจะได้ฟ้องเหมือนอาหนูน่ะได้ฟ้องนะเพราะว่าแกไม่มีสามีแกไม่ได้จดทะเบียนกับสามี
อืม
อ๋อ
แกไม่มีลูก
อืม
แต่อันนี้น่ะมีลูกมีสามีแต่สามีก็แก่แล้วสามีแล้วก็ต้องไปเอา
เออ เออ
ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ครู
อืม
ครูนี่คือครูอะไรพี่เสือครูที่มีใบประกอบ อาชีพครู
อืม
อืม
ผู้ใหญ่บ้านก็มีใบเหมือนกัน
อืม
มาเซ็นธนาคาร
อืม
ยากเนาะ
มาเมื่ออันนั่นละ
ยากแล้วเนาะ
โอ้
เมื่อนะ
อืม
เนี่ยหรือบอกว่ามี ATM สะดวกสบายก็จริงต้องเช็คเพราะว่าทุกวันนี้ ATM ไม่ใช่ว่าใช้ได้ตลอดนะ
อืม
มันมีวันหมดอายุ แต่ส่วนเงินที่เสียชีวิตนะก็ได้ปกติ
อืม
ก็ได้หมด นั่นแหละตอนแรกก็อันนี้ แต่ว่า ยังเหลือ โฉนดนี่น่ะเขาต้องทำการ3 วันวันพฤหัสไปเอาสำเร็จเสร็จ
อืม
ก็เลยมาก่อนโฉนด
อืม
อืม
นี่เป็นโฉนดที่ ค่อยนี่แหละเอาไปไอ้นั่น
อืมอืม
จ่ายหนี้หมดแล้วแต่เป็นชื่อยายทีนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นชื่อลูกหรือว่าชื่อ
เออเออ
อืม
ของแฟนคือของตา
อืม
เออเพราะว่า แต่คงจะไม่เป็นชื่อของตาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันยากอีกจะเป็นให้ลูกไปเลย
อืม
เออแม่
อืมแมน
เพราะว่าเป็นให้ลูกไปเลยเวลาเป็นโน่นเป็นนี่มันจะได้ไม่ยาก
ให้ลูกไปเลย
ใช่ใช่
เออเพราะว่ามันต้องเปลี่ยน
อืม
เพราะว่ามันไอ้นี่ตาก็มาล้มรีบจะไปเซ็นเอกสารน่ะไปกินข้าวต้มแล้วก็ล้ม
อืม
แล้วก็กระดูกถ้าเป็นอายุวัยเท่าเราน่ะเขาจะให้ผ่านะ
อืม อืม
แต่ว่าตา
แล้วเห็นไอ้ปุ๊ทำอะไรให้แกทายาบอก
เออทายา แล้วก็มาฉีดยา
ดูในคลิปเห็นไอ้ปุ๊ทายาให้แก
เออทายาเพราะทายาตานอง
เราว่าเมียเราสุขเหรอ
เออระวังเมียเราสุกเมียเราสุกระวังสิ
อืม
ยายนี่ก็ได้ติไป
อืม
อืม
แล้วก็มาไปซื่อๆเนาะ
แต่ว่าตอนมีชีวิตก็ให้กัน
อืม
มาหยอกตาบ่
ด่ากันนั่นแหละ
อืม
นั่นแหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า
อืม
อันต้องนู่นนี่นั่นน่ะนะ
อืม
เพราะว่ามันหลายอย่างบ่ไอ้หน้าก็ไปเจ้าของก็ไป มันบางที่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกบ้องนี่เขาให้เฮ็ดแบบนี้บ้องนี่เขาให้เฮ็ดแบบนี้มันก็เลยต้องวิ่งไปวิ่งมาไงมันต้องใช้รถใช้หยังไง
อืม
มันก็เลยบ่ได้อันนี้มาจะเก็บมะขามจนเหี่ยว
แล้วยายฮันกลับเมื่อไหร่ยายฮันน่ะ
ไม่นานไม่
วันจันทร์ที่จริงน่ะถ้ายายไม่เสียนะแม่จะกลับตั้งแต่วันที่19ที่บอกป้าไว้ว่า
อ๋อ เออ
ย่าจะไปส่งแม่วันที่19แล้วก็จะไปปิดหนี้ให้หมด
อืม อืม
ที่บอกป้าไว้วันนี้บังเอิญว่ายายก็เพิ่นก็อันนี้ก่อนแม่ก็เลื่อนอยู่กับตาเก็บบ้านเก็บอะไรเก็บที่นอนหมอนมุ้งพี่น้องหน้าหนาวนอนเต็มเฮือนเต็มซาจักเด็กน้อยจักผู้ใหญ่
อืม บ่
อืม
เก็บมาเนี่ย
กับบ้านนี้ก็เก็บกวาด
นั่นแหละผู้
เก็บข้าว
อืม
ใดอยู่กับผู้นั้นแหละเก็บ
ของเก็บถ้วยเก็บหยังไปส่งโอ้ยเมื่อย
อืม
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 อันแบบว่าอันของกินของอยากก็คือจังเห็น
อืม
<laughs> บ้านเฮาเนาะ
เดี๋ยวกลับมาบ้านที่นี่เป็นยังไงบ้าง
โอ
ตู้ยงตู้เย็น
้ย ตู้ยงตู้เย็นก็ ผู้บ่าวเพิ่นมันไปปลดคันอ้าวลงก็ตู้เย็นก็เรียบร้อยหั่นตั่ว
เรียบร้อยเลย
เออตู้เย็นก็เป็นตู้เย็นแล้วของก็เน่าเก็บออก
นานว่าแล้ว
เพิ่นลืม
อืม
อืม
เพิ่นก็เลยอันนี้
อืม
ลืมว่าลูกเที่ยวเข้าพร้อม ครบแล้วบ่
อืม
ครบแล้ว
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อ่ะกลับมาแล้วนะ FC นะก็ FC ก็ประมาณนี้นะคันเก่าเวลาเดิมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
นักเลงว่ะ
สวัสดีค่ะ